BG ต้อนรับบุญรอด เผยศักยภาพธุรกิจ ชูกลยุทธ์พัฒนาองค์กร เมื่อวันที่ 10 เมษายน 2568 ที่บริษัทบางกอกกลาสจำกัดมหาชน อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี บริษัทบางกอกกลาสจำกัดมหาชน หรือ BG ต้อนรับคณะผู้บริหารบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด โดยได้รับเกียรติจากนายนายนพ ภิรมย์ภักดี ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ สายการเงินและบริหารกลาง บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเข้าเยี่ยมชมการดำเนินกิจการของ BG โดยมีนายศิลปรัตน์วัฒนเกษตร รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทบางกอกกลาส กล่าวต้อนรับ และนำเสนอภาพรวมการดำเนินธุรกิจ รวมทั้งกลยุทธ์สำคัญในการพัฒนาองค์กร ในโอกาสพิเศษนี้ คณะผู้บริหารบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด ได้เข้าเยี่ยมชมกระบวนการผลิตบรรจุภัณฑ์แก้ว รวมทั้งขั้นตอนการควบคุมคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ตลอดจนการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรม ที่ตอบโจทย์ความยั่งยืน และได้เข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เตาหลอมแก้วแห่งแรกในเอเชีย เพื่อเรียนรู้เทคโนโลยีการผลิตบรรจุภัณฑ์แก้วที่ทันสมัย รวมทั้งเปิดประสบการณ์การรับชมศิลปะการเป่าแก้วที่ BGC Glass Studio และลงมือปฏิบัติสร้างสรรค์ผลงานศิลปะเป่าแก้วร่วมกับศิลปินมืออาชีพ ซึ่งทาง BG ได้มอบของที่ระลึกในโอกาสนี้อีกด้วย ทั้งนี้คณะผู้บริหารยังได้เข้าชมบรรยากาศภายใน Exclusive West Lounge ที่จะมอบประสบการณ์การชมการแข่งขันฟุตบอลแบบพาโนรามา 180 องศา รวมทั้งเลือกซื้อสินค้าของที่ระลึกจากสโมสรฟุตบอล BG ปทุมยูไนเต็ดที่ BGPU Mega Store และปิดท้ายด้วยการรับประทานอาหารค่ำสุดพิเศษ จากร้าน The Rabbit Bar and Restaurant ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาสำคัญในการพบปะพูดคุย และแลกเปลี่ยนความประทับใจซึ่งกันและกัน จึงถือเป็นหมุดหมายสำคัญในการส่งเสริมความร่วมมือและความสัมพันธ์ระหว่างองค์กร เพื่อยกระดับการผลิตสินค้าและการบริการให้มีคุณภาพสูงสุด เพื่อสร้างมูลค่าทางธุรกิจ และต่อยอดสู่การเติบโตอย่างมั่นคงในระยะยาว